คลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในบางช่วงบางตอน เนื่องจากมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศ เพราะฉะนั้นผู้ฟังควรมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป อย่าลืมอ่านคำเตือนก่อนฟังนิยายทุกครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะ ต่อกันตอนที่ สิบห้า นะคะ ชื่อตอนคือ สับสน คนร่างสูงผลักคนตัวบางเข้าชิดกับผนังห้อง แล้วโน้มกายเข้าหา มือหนากดลงไปที่ไหล่เล็ก จอมแก้วตกใจ คนที่ชอบใช้กำลังก็คงจะทำแบบนี้ไปตลอด ต่อให้จอมแก้ว สู้ก็คงจะสู้ป้องขวัญไม่ได้อยู่ดี เก่งนักใช่ไหม นายไม่มีทางรอดหรอก อยากได้มังกรน้ำนักใช่ไหมฮะ ปากก็พร่ำบ่นว่า แต่จมูกก็ซุกเข้าหาคอขาวสูดกลิ่นหอมด้วยแรงปรารถนา จอมแก้วไม่ดิ้น ไม่ต่อสู้ขัดขืนใดๆ ป้องขวัญกระทำตามใจตนเองอยู่สักพัก ก็พระออก เหตุเพราะว่าอีกคนนั้นนิ่งผิดปกติ เป็นอะไร น้ำตาไหลอาบสองข้างแก้มเนียนอย่างน่าสงสาร ก็รู้ว่าป้องขวัญนั้นแพ้น้ำตา แต่การร้องไห้แล้วกลั้นเสียงไว้ครั้งนี้ น่าสงสารกว่าครั้งไหน ร่างบางกัดฟันด้วยความรู้สึกแย่ พอมือหนาเบาแรงจากการกดไหล่เล็ก จอมแก้วก็เดินออกไปที่เตียง คนตัวบางนั่งร้องไห้ แล้วแกะกระดุมเสื้อตัวเองออกทั้งหมด เอนกายลงที่เตียง เอาเลยครับ คุณจะทำอะไรผม ทำให้สาแก่ใจคุณเลย คุณบอกว่าขยะแขยงผม แต่คุณกลับทำแบบนี้ อยากข่มเหงผมนัก ก็ทำเลย แต่นับจากครั้งนี้เป็นต้นไป มันจะเป็นครั้งเดียว แล้วก็ครั้งสุดท้ายของคุณกับผม เอาสิ ผมยอมแล้ว ไม่สู้แล้ว เอาเลย จอมแก้วสุดจะทนแล้ว ยินยอมทุกสิ่ง แต่คำว่าครั้งสุดท้าย จากปากจากปากของคนที่กำลังเสียใจ มันหมายความว่าอย่างไรกัน ป้องขวัญชะงักไปชั่วครู่ พูดว่าอะไร ไม่ทำก็ไม่ทำ ไม่อยากทำเหมือนกันนั่นแหละ ว่าแล้วสามีที่ลดโทสะลง เพราะเห็นอีกคนร้องไห้ ก็เดินเลี่ยงเข้าไปอาบน้ำ จอมแก้วนอนร้องไห้ ไม่นานป้องขวัญก็กลับออกมา ได้อาบน้ำก็รู้สึกอารมณ์เย็นลงบ้าง จอมแก้วยังคงนอนไม่ติดกระดุมเสื้ออยู่อย่างนั้น ไปอาบน้ำ คนตัวบางไม่ตอบ ไม่ยอมขยับตัวอีกต่างหาก จะได้นอน พรุ่งนี้ประชุมตอนเก้าโมง จะไปหรือเปล่า เขาถามเหมือนกับว่าไม่ได้กระทำรุนแรงกับจอมแก้ว อีกคนไม่ตอบ แต่ค่อยขยับตัวลุกขึ้นไปอาบน้ำเหมือนคนเลื่อนลอย ตาสองข้างบวมนิดๆจากการร้องไห้ สักพักจอมแก้วก็กลับออกมา ขึ้นเตียงแล้วก็นอนหันหลังให้ป้องขวัญ สามีมองร่างบางที่นิ่งเงียบ สรุปจะไปหรือเปล่า จะได้ปลุก เขายังคงถามย้ำ คุณป้อง จอมแก้วเรียกชื่ออีกคนแผ่วเบา ว่าไง ป้องขวัญตอบเสียงอ่อนลงมาบ้าง จอมแก้วหันหลังพูด เราหย่ากันเถอะนะ น้ำเสียงที่จริงจังของจอมแก้ว ป้องขวัญหัวใจเต้นแรง คนตัวบางตัวสั่น ทำไมถึงรู้สึกแย่ขนาดนี้ ป้องขวัญไม่ยอมตอบ ได้แต่นอนมองอีกคนด้วยแววตาที่คาดเดาได้ยาก เวลาผ่านไปสักครู่ใหญ่ แข็งแกร่งก็พาด ผ่านเอวเล็กแล้วกอดเอาไว้ เขาซุกหน้าเข้าที่ซอกคอของจอมแก้ว อีกคนก็ยิ่งตัวสั่นเข้าไปใหญ่ นอนเถอะนะ มันดึกมากแล้ว ป้องขวัญต้องการอะไรกันแน่ จอมแก้วรับมือไม่ทันแล้ว การกอดที่อบอุ่นครั้งแรกนี้ สามีในนามขยับผ้าห่มห่มให้ แล้วหลับตาลง เหมือนกับว่ากำลังขอโทษจอมแก้วอยู่อย่างนั้นสินะ ยามเช้า สามียังคงกอดภรรยาอยู่อย่างนั้น จอมแก้วตื่นก่อน ก็ค่อยจับเอาแขนของป้องขวัญออกอย่างเบามือ ลงจากเตียงอย่างเบาที่สุดเพราะไม่อยากให้อีกคนตื่น จอมแก้วจัดกระเป๋าเสื้อผ้าให้ป้องขวัญ เสื้อผ้าที่เปลี่ยนเมื่อคืน เขาก็จอมแก้วก็จัดแยกผ้าที่ใช้ไว้ จอมแก้วก็จัดผ้าที่ใช้แล้วแยกไว้เป็นระเบียบ รองเท้าที่วางไว้ระเกะระกะก็จัดให้เข้าที่ แล้วจึงเข้าไปอาบน้ำ ป้องขวัญแอบมองพฤติกรรมอีกคนที่ง่วนอยู่คนเดียวเงียบๆ และรอยยิ้มก็ปรากฏที่ใบหน้าหล่อเหลาของเขา พอรู้สติก็หุบยิ้มลงทันที จอมแก้วอาบน้ำเสร็จก็มานั่งสั่งอาหาร สักพักก็ออกไปโทรศัพท์ที่หน้าระเบียง เพื่อลดเสียงรบกวนป้องขวัญ เดินกลับเข้ามาก็พบว่าสามีนั้นตื่นแล้ว คุณจะดื่ม จะดื่มกาแฟหรือเปล่า จอมแก้วถาม ไม่เป็นไร ในห้องประชุมก็คงมี เขาตอบ ครับ จอมแก้วตอบสั้นๆแล้วเดินหลบเลี่ยงไปเก็บของอย่างอื่น ป้องขวัญลงจากเตียง วันหลังไม่ต้องถามหากาแฟ สามีตื่นมาก็ต้องมากอดมาจูบ จำไว้ด้วย ว่าแล้วคนร่างสูงพูดอะไรออกไปแบบนั้น พูดเสร็จก็เดินเข้าไปอาบน้ำ จอมแก้วทำสีหน้าไม่เข้าใจ หลังมื้อเช้า ภรรยาจัดเตรียมและเก็บกล่องอาหารอย่างเรียบร้อย ป้องขวัญเตรียมออกไปประชุม จะไปหรือเปล่า ผม ผมจะไปเล่นน้ำ หืม ป้องขวัญมองอย่างตั้งคำถาม จอมแก้วอายุยี่สิบเอ็ด แต่ยังคงขอไปเล่นน้ำเหมือนเด็กๆ เล่นได้ครึ่งชั่วโมงก็กลับ ป้องขวัญบอก ครับ ผู้เป็นสามีลุกขึ้นหยิบเสื้อคลุม จอมแก้วเดินไปส่งที่หน้าห้อง ใส่เสื้อแขนยาว ครับ ก่อนที่ป้องขวัญจะออกไป จอมแก้วก็ยืดตัวขึ้นจูบเบาๆที่แก้มขาว มันเหมือนกระแสไฟฟ้าแล่นผ่านร่างของป้องขวัญ เขายืนนิ่งค้างไปชั่วครู่ จอมแก้วก้มหน้าลง ขอบคุณที่ยอมให้ผมไปเล่นน้ำ อีกคนก็หน้าแดง แล้วรีบกลับเข้าห้อง สามีทำสีหน้าไม่ถูก เขาหัวเราะเบาๆ ยามบ่าย ในห้องประชุมคุยกันให้แซด มีคนจมน้ำที่หน้าหาด ป้องขวัญกลัวว่าจะเป็นจอมแก้วก็ลุกออกจากห้องประชุม แล้ววิ่งไปที่หาดทันที ตอนที่สิบหก ชื่อตอนคือ ความรู้สึก ป้องขวัญวิ่งไปที่หาดอย่างรวดเร็ว ผู้คนหลายสิบคนกำลังมุงดูผู้ประสบเหตุ หัวใจของเขาเต้นแรงเกินกว่าจะควบคุมได้ แหวกเขาแหวกฝูงชนเข้าไปแล้วพบว่าคนที่จมน้ำ หากเขาแหวกฝูงชนเข้าไปแล้วพบว่าคนที่จมน้ำคือจอมแก้ว ป้องขวัญจะเป็นอย่างไร ขอโทษครับ ขอทางหน่อย คนร่างสูงแทรกตัวเข้ามาในกลุ่มคน เห็นคนตัวบางนั่งไอแขกๆ ตาแดงเหมือนคนจะร้องไห้ ป้องขวัญก็ถลาเข้าไปหาแล้วดึงจอมแก้วเข้ามากอด คุณ จอมแก้วเรียกเสียงแผ่ว อีกคนก็ยังกอดแน่น คุณ ปล่อยผมก่อน ผมไม่ได้เป็นไร ดูคนบาดเจ็บก่อน คนร่างสูงผละออก และแล้วก็พบว่าคนจมน้ำคือเด็กนอนอยู่ข้างๆ คนลงมือช่วยก็คือจอมแก้ว ดีที่รอดปลอดภัยทั้งคู่ รถพยาบาลวิ่งมาถึงแล้ว ป้องขวัญหน้าเสีย เขาลุกเดินหนีอีกคนกลับไปที่ห้องพัก คุณรอก่อนสิ คุณป้อง ป้องขวัญรู้สึกหน้าแตกยับกับสิ่งที่ทำลงไป คนตัวบางก็วิ่งตามสามีด้วยสภาพเนื้อตัวเปียกปอนไปหมด <sighs> มาถึงก็หอบเหนื่อยปากซีด ป้องขวัญทำหน้านิ่ง ผม ลงไปช่วยคนอื่นเขาน่ะ ไม่กลัวตายหรือไง ป้องขวัญถาม กลัว จอมแก้วก้มหน้าสำนึกผิด แต่เด็กคนนั้นเขาจะตาย ผมอยู่ใกล้ๆก็เลย คนตัวบางยืนสารภาพความจริงให้อีกคนฟังด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ถ้าหนาวก็รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำ ป้องขวัญหน้านิ่ง จอมแก้วก็เดินเข้าไปห้องน้ำ พออาบน้ำเสร็จก็ห่อผ้าออกมาจากห้อง ก็ห่อผ้าออกมาจากห้องน้ำ มานี่ มือหนาของป้องขวัญตบที่ฟูกปลายเตียงเบาๆ จอมแก้วตัวหดเหลือเท่าแมว เดินมานั่งข้างๆ แล้วมือหนาของเขาก็จับผ้าเช็ดผมให้กับร่างบาง จอมแก้วใจสั่น ผีเข้าป้องขวัญแน่ๆ อย่าทำสิ่งที่เป็นอันตรายอีก ครับ โชคดีแค่ไหนไม่จมไปด้วยกัน จอมแก้วก้มหน้าลง นายเป็นหงส์ลงน้ำไม่ได้ เช็ดไปก็สอนไป จอมแก้วก็เงียบฟัง จอมแก้วก็เงียบฟัง จวบจนผมแห้ง ป้องขวัญก็เอาผ้าไปเก็บ แล้วขยับขึ้นเตียง จะให้ปลอบไหม เขาถามออกมาแบบนั้น คนตัวบางก็ทำสีหน้าไม่ถูก มานี่มา พอไม่กล้าขัด ก็ค่อยขยับกายลงแนบข้างๆ แขนแกร่งรวบกอดร่างบางเข้าอก หายหนาวหรือยัง จอมแก้วส่ายหัว แล้วซุกตัวเข้าหาป้องขวัญ ความอบอุ่น ความอบอุ่นนี้ อยากให้มันอยู่ไปนานๆเหลือเกิน ตอนที่ สิบเจ็ด ความลับแตก ตอนที่สิบเจ็ด ความลับแตกนะคะ ครู่ใหญ่แล้วที่ป้องขวัญนอนกอดร่างบางเพื่อปลอบขวัญ จอมแก้วก็นอนยิ่งนิ่งอย่างสงบในอกกว้าง เขาเลิกกลัวมังกรตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือเพราะคืนที่ผ่านมา ป้องขวัญยินยอมให้จอมแก้วอยู่ในอ้อมกอดจวบจนเช้า ถึงทำให้อีกคนไม่รู้สึกอึดอัดหรือหวั่นกลัวป้องขวัญอย่างที่ควรจะเป็น คนใจร้ายเริ่มใจดีมาวันที่สองแล้ว แต่จะดีได้สักกี่วัน จอมแก้วก็ยังคงต้องปล่อยให้มันเป็นเหมือนโชคชะตา มีสามีผีเข้าผีออก รับมือทันบ้างไม่ทันบ้าง นอนอยู่สักพัก จอมแก้วก็คิดขึ้นมาได้ คุณ หืม คุณยังประชุมไม่เสร็จไม่ใช่หรอ อืม ป้องขวัญหลับตาตอบ แล้วเอามือยกขึ้นมาลูบกลุ่มผมนิ่มของจอมแก้วเบาๆ อีกแค่ชั่วโมงเดียวไม่ใช่หรอ ไม่อยากไป อยากอยู่ตรงนี้ ตาคมของป้องขวัญลืมขึ้นแล้วก้มลงมาสบตากับตากลมใสที่แหงนมองหน้าเขาอยู่ก่อนแล้ว จอมแก้วที่ที่ทำตาแป๋วถามคำถามป้องขวัญเหมือนเด็กรอคำตอบ แต่พอมองหน้าสบตากันจริงๆ คนตัวบางก็ใจเต้นตึกตัก ทั้งคู่สบตากันนิ่งงัน ป้องขวัญใช้มืออีกข้าง เชยคางเล็กให้เงยขึ้น แล้วค่อยโน้มหน้าลงมา ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาสัมผัสริมฝีปากของกันและกัน แต่นี่ แต่นี่มันจะเป็นครั้งแรกที่จูบกันอย่างตั้งใจ ไม่ได้เกิดจากความโมโห แล้วข่มเหงรังแกเอาจูบที่มาด้วยอารมณ์โทสะเหมือนครั้งที่ผ่านมา ปากนุ่มประกบลงเบาๆที่ปากบาง จอมแก้วตาโตและกระพริบตาทีๆ ป้องขวัญไม่ได้ลุกล้ำในคราแรก แค่กดริมฝีปากลงไปให้ความนุ่มสัมผัสกัน พอผละออกเขาก็กระตุกยิ้ม ร่างสูงค่อยๆขยับตัวยกขึ้นให้อยู่ด้านบน จอมแก้วหน้าแดง สามีในนามก้มลงมาอีกครั้ง และครั้งนี้ เขาหมายจะบดเบียดริมฝีปากและลุกล้ำเข้าด้านใน เพื่อหวังกระตุ้นความรู้สึกบางอย่างของจอมแก้ว ไม่ว่าจะรู้สึกมาอย่างไรก่อนหน้านี้ รังเกียจแค่ไหน แต่ตอนนี้ทำไมบรรยากาศมันถึงพาไปในทางนั้น หรือเป็นเพราะใบหน้าที่ขาวใส ตากลมโตและปากเล็กสีชมพูอ่อนนี่ มันถึงดึงดูดให้ป้องขวัญลดระยะห่างลงมาเรื่อยๆ จอมแก้วหลับตาลงแล้ว และปากเล็กก็เผยอรอรับการสัมผัส เกรง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ทั้งคู่สะดุ้งพร้อมกัน ป้องขวัญชะงักค้างแล้วทำสีหน้าไม่สบอารมณ์ จอมแก้วเองก็ลืมตาขึ้นทำสีหน้าไม่ถูกเช่นกัน ใครมันโทรมายามนี้กัน เหลือบสายตามองโทรศัพท์สักครู่ ก็หันมามองจอมแก้วอีกครั้ง แล้วก้มลงมาใหม่ กริ๊ง เสียงโทรศัพท์ดังอีกแล้ว จอมแก้วยิ้มจางๆให้ป้องขวัญ รับโทรศัพท์ก่อนนะครับ คนร่างสูงลุกขึ้นแล้วขยับเอนกาย พิงพนักหัวเตียงกดรับโทรศัพท์ ว่าไง อืม ตอนนี้เลยเหรอ ดูก่อน ฉันไม่ว่าง คนร่างสูงพูดคุยโทรศัพท์เสร็จก็ถอนหายใจ จอมแก้วไม่ได้ถามเรื่องราวใดๆ แต่ก็เปรยออกมาเล็กน้อย ถ้าคุณมีธุระ ไม่ไปหรอกไม่อยากไป ป้องขวัญพูด ไปประชุมเหรอครับ ใช่ เรื่องสำคัญหรือเปล่า ลงนามร่วมธุรกิจ โห เรื่องใหญ่ไม่ใช่หรอครับ ใช่ แต่ว่าตอนนี้ ป้องขวัญมองหน้าจอมแก้ว ถ้าคุณไปถ้าคุณไปประชุมเรื่องสำคัญเสร็จแล้วก็ค่อยมา จอมแก้วเข้าใจว่าเป็นเรื่องของการกอดปลอบ หรือแม้แต่จูบเพียงเท่านั้นที่ป้องขวัญทำค้างเอาไว้ แต่ฉันไม่อยากไป มันเป็นหน้าที่นี่ครับ นั่นสินะ ถ้าฉันยอมไปทำหน้าที่ของฉัน กลับมาแล้ว นายจะต้องทำหน้าที่ของนายด้วยล่ะ ว่าไง แบบนี้เสมอกัน ต่างคนต่างทำหน้าที่ รับปากหรือเปล่า ครับ จอมแก้วพยักหน้า ป้องขวัญก็ลุกขึ้นสวมเสื้อคลุมแล้วกลับไปห้องประชุม สองชั่วโมงผ่านไป ป้องขวัญกลับมาที่ห้องพักแล้ว จอมแก้วอาบน้ำเดินออกมาจากห้องน้ำพอดี ออกไปกินข้าวกัน ป้องขวัญเอ่ยปากชวน พอดีผมโทรสั่งไว้แล้วครับ อยากไปกินข้างนอก ครับ ถ้างั้นคุณจะอาบน้ำก่อนไหม ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวมันช้า ว่าแล้วทั้งคู่ก็ออกไปกินข้าวข้างนอกด้วยกัน ป้องขวัญจองโต๊ะอาหารริมทะเลสำหรับคนสองคน บรรยากาศตะวันกำลังคล้อยต่ำ ลมพัดเย็นๆ บรรยากาศแสนโรแมนติกยิ่งกว่าอะไร เทียนหอมถูกจุดอยู่ในถ้วยแก้ว อาหารจัดวางเอาไว้ ยิ่งอุ่นร้อน กลิ่นหอมน่ากิน ป้องขวัญพาจอมแก้วมานั่ง สวยจังเลยนะครับ อืม ป้องขวัญตอบเบาๆ ไม่อยากรู้ว่าคุณเปลี่ยนไปแล้ว ว่าแล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่ง ชลนิดใส่ชุดสีแดงเดินเฉียดมาใกล้ แล้วก้มลงที่ข้างไหล่ของป้องขวัญ จอมแก้วแปลกใจ คนร่างสูงหายใจเข้าลึก ผมกำลังดินเนอร์ ป้องขวัญกล่าวเสียงเรียบ ค่ะ แค่แปลกใจกับเรื่อง เธอกล่าวเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง สักครู่นะ ป้องขวัญกล่าวกับจอมแก้วแล้วก็จับข้อมือของหญิงสาวพาออกไปที่อื่น จอมแก้วมองตาม เวลาผ่านไปกว่าสิบนาที สามีก็ยังไม่กลับมา อาหารก็เริ่มจะเย็นชืด จอมแก้วเริ่มหิว แต่ก็ยังไม่กิน เพราะว่ารอป้อง เพราะว่ารอป้องขวัญกลับมา อีกคนก็เคลียร์ธุระยังไม่เสร็จ เงียบหายไปเสียนาน อ้าว มานั่งอะไรคนเดียวครับ มังกรน้ำ ชลธารที่เพิ่งกลับมาจากการพูดคุยกับทีมงานของตน เรื่องการจัดประชุมวันพรุ่งนี้ เออ ผมรอคุณป้องครับ จอมแก้วตอบ คุณมากับเขาสินะ ได้ข่าวว่าเขาสมรสกับหง แต่ภรรยาเขาไม่ได้มาด้วยหรอ ชลธารถาม จอมแก้วก้มหน้าลง เออ ขอโทษที่ถามถึงคนของคุณ ว่าแต่พรุ่งนี้จะรีบกลับหรือเปล่า ให้ผมพาเที่ยวไปรอบๆเกาะทางใต้ก่อนไหม คือคุณป้องเขา อ๋อ คุณต้องขออนุญาตเขาก่อนสินะครับ คุณทำงานกับเขาเหรอ ครับ จอมแก้วนั่งพูดคุยกับชลธารสักพัก ก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ ซึ่งจุดประสงค์หลักๆ ก็คือไปตระเวนตามหาสามีที่หายไปร่วมยี่สิบนาทีแล้วนั่นเอง อย่าทำแบบนี้อีก โอ๊ย เจ็บนะ เธอไม่ควรพูดแบบนั้น ก็แค่แปลกใจนี่ว่ารสนิยมของคุณมันเปลี่ยน คนร่างบางเดินมาพบคนทั้งคู่กำลังทะเลาะกันพอดี มือหนายังคงจับที่ข้อมือของชลนิด จอมแก้วยืนนิ่งค้าง ป้องขวัญหันมาพบ จอมแก้วตาแดงแล้วหันหลังกลับ จอมแก้วเดี๋ยวสิ ป้องขวัญเรียก แต่จอมแก้วก็ไม่หยุด เดินกลับมาเอามือถือที่วางอยู่บนโต๊ะ ชลธารเดินสวนมาพอดี อ้าว เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเหรอครับ คุณจอมแก้วเป็นอะไร เป็นอะไรหรือเปล่า จอมแก้วส่ายหัว แล้วเดินเลี่ยงไป มือเล็กยกขึ้นมาคล้ายกับว่ากำลังร้องไห้ ที่ห้องพัก ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตู จอมแก้วเปิดประตูหน่อย จอมแก้ว คุยกันก่อน เขายืนเคาะประตูอยู่สักพัก จอมแก้วก็ไม่ยอมเปิด ป้องขวัญก็ไปตามเจ้าหน้าที่มาไขประตู แต่ยังไม่ทันได้ไข จอมแก้วก็เปิดประตูออกมาเสียก่อน โธ่ ทำอะไรอยู่ทำไมถึงไม่ยอมเปิด ป้องขวัญรีบพูดเสียงอ่อน จอมแก้วลากกระเป๋าเดินทางออกมา นี่นาย นายจะไปไหน จอมแก้วไม่ตอบ แต่เดินเลี่ยงเพื่อที่จะหนีออกไป ป้องขวัญรีบฉุดกระเป๋าจอมแก้วเอาไว้ คุยกันก่อนสิ ฟังก่อน ผมจะกลับบ้าน ปล่อยผมไปเถอะ ทำไมต้องทำแบบนี้ ฉันทำอะไร ป้องขวัญยังคงเฉยไฉกลัวว่าผมจะเจ็บไม่พอใช่ไหม ถึงได้แกล้งทำดี ฉันไม่ได้แกล้ง จอมแก้วเงยหน้าสบตากับป้องขวัญ น้ำตาเอ่อไหลอีกแล้ว คนที่ร้องไห้ง่าย กลั้นน้ำตายังไงมันก็ไม่อยู่สินะ ต้องการอะไรครับ ให้ผมรู้สึกแบบไหนงั้นหรอ คุณถึงจะพอใจ ป้องขวัญดึงจอมแก้วเข้ามากอด ฉันยอมรับว่าฉันเคยคบกับชลนิด จอมแก้วตัวสั่น ก่อนที่ฉันจะแต่งงานกับนาย นี่คงเป็นสาเหตุที่ป้องขวัญต่อต้านการแต่งงานกับจอมแก้วสินะ แต่ว่ามันจบไปแล้ว ป้องขวัญยังคงอธิบายต่อ ครับ จบแล้ว คนร่างสูงได้ฟังก็รีบจับไหล่เล็กทั้งสองข้าง แล้วยิ้มดีใจ ระหว่างเรามันจบแล้ว ให้คุณกลับไปเป็นมังกรคู่มังกร ถ้าผมรู้ตั้งแต่แรก มันไม่ใช่อย่างนั้นนะจอมแก้ว นายฟังก่อนได้ไหม คุณชอบผู้หญิง รสนิยมก็คือเพศหญิง คุณเปลี่ยนไม่ได้หรอก อย่าฝืนเลย เพราะคนที่เจ็บ มันไม่ใช่คุณ จอมแก้วร้องไห้ไปพูดไปฟังแทบจะไม่รู้เรื่อง ทั้งสะอื้นทั้งเช็ดน้ำตาที่มันไหลตลอดเหมือนสั่งได้ ฉันจะทำให้นายรู้ว่ามันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ อ่ะ คุณป้อง คนร่างสูงช้อนอุ้มร่างบางแล้วกลับเข้าห้อง เขาปิดประตู ต้องการบทพิสูจน์ใช่ไหม ว่าฉันทำได้ ฉันยอมรับผู้ชายได้น่ะ ปล่อยผม ให้โอกาสฉันลอง สักครั้งไม่ได้หรอ?